ก่อนที่จะไปชมคลิป เตรียมตัวให้พร้อม ก็อย่าลืมกดเลิฟ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้นำแหน่เด้อจ้า
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ มาพบมาพ้อไลฟ์สไตล์สาวสว่างคนไกลบ้านอีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ถือโอกาสเนาะ มาเม้ามอยเสาซอยให้กันฟังคือเก่านะคะ เรื่องหยังกะมีในชีวิตประจำวันของสาวสว่างนี่แหละค่ะ หลังจากที่ไปงานขาวดำ มุ้ยก็ได้เริ่มต้นที่จะมาเคลียร์งานที่รับไว้นั่นเองเนาะค่ะ งานหยังก็คือว่างานวันเกิดของฝรั่งนะทุกคนค่ะ แต่ฝรั่งบ่อยากกินอาหารบ้านเขาเอง อยากจะกินอาหารไทยนะคะ ในปัจจุบันนี้ก็ราคาของก็แพงแบบปี๊ดปี๊ดปี๊ดเนาะค่ะ ทุกคนน่าจะเข้าใจนะคะ เรื่องน้ำมันเอยทุกๆอย่างนะคะ ค่าผสมภาษีก็มา แต่ว่าเขาก็บวกเพิ่มให้เฮานะคะ ด้วยการที่ว่าเฮาเสียภาษีหลาย เฮาใช้ เขาเอิ้นทรัพยากรแม่นบ่ค่ะ หลายขึ้นจั่งซี้เนาะค่ะ หรือว่าค่าน้ำหมอกน้ำมันเอยจั่งซี้เนาะค่ะ เฮาก็ต้องได้มารับเพิ่มเติมจากเจ้านายนะคะ ถ้าผู้ใดเฮ็ดงานประจำ ตัวนี้ก็ต้องได้นะคะ แต่ถามว่าได้หลายบ่ มันได้บ่หลายดอกทุกคนค่ะ แต่มันก็ได้พอสมควรเนาะค่ะ ที่จะเข้ามาซอยเหลือเกื้อกูลเฮาในเรื่องที่จะไปจ่ายค่าน้ำมันเพื่อเติมรถขับไปเฮ็ดงานนั่นเองเนาะค่ะทุกคนค่ะ เอ้า บาดนี้มันก็มีเรื่องให้เล่าตั๊วล่ะทุกคน ด้วยที่ว่าฝรั่งเขาอยากจะทานอาหารไทย เขาก็มาออเดอร์กับเรา อย่างที่เราแบบบ่ต้องได้คิดหยังเลยค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้เจาะจงเพื่อจะรับงานโดยตรง เพราะอะไร เพราะว่ามุ้ยทั้งเฮ็ดงานหลายอยู่แล้วนะคะ โดยตัวของมุ้ยเองก็เฮ็ดงานหลาย ถามว่ารังเกียจบ่ที่บ่รับงาน บ่ได้รังเกียจ แต่บางเทื่อเฮาก็ต้องการพักผ่อนร่างกายของเฮานะคะ เพราะว่าในช่วงระยะที่มุ้ยเฮ็ดงานหลายๆ ลุย มุ้ยก็รู้สึกว่าเมื่อยนะคะทุกคนค่ะ บ่แม่นว่าบ่ได้อยากได้เงินเด้ อยากได้ทุกคน แต่ร่างกายเฮามันบ่พร้อม เฮาก็ต้องยอมรับความเป็นจริงนะคะทุกคนค่ะ นี่คือมุ้ยได้เตือนสติของเจ้าของอยู่จั่งซั้น เงินมาร่างกายแย่ เราก็จะแย่ทั้งสองอย่าง ทั้งเงินทั้งร่างกายเฮา มันก็สิบ่สมดุลกันเลยล่ะนะคะ ตัวนี้คือเรื่องสำคัญเนาะ บาดนี้มันเกิดอิหยังขึ้น ด้วยความที่ว่า เอ้า รับปากเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปดูสถานที่เนาะค่ะ ที่มุ้ยเคยเว้ามาสองคลิป น่าจะเป็นสองถึงสามคลิปที่ผ่านมาเนาะ ถ้าผู้ใดได้โฟกัสจุดนั้นก็สิได้เห็นคักๆเนาะค่ะ แต่บาดมันเกิดหยังขึ้น ด้วยความที่ว่า เขาก็ชอบอาหารไทยเป็นพิเศษ และเขาก็ชอบไปเที่ยวเมืองไทยเป็นพิเศษ ทั้งผัวทั้งเมียนะก็บ่ค่อยมีเวลาอยู่บ้านนำกันอยู่แล้วนะคะ ผัวก็เป็นธุรกิจส่วนตัว เมียก็เป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวนะคะ นี่คือต่างฝ่ายต่างมีธุรกิจ แต่ว่าผู้เมียเฮ็ดงานอยู่บ้าน ผู้ผัวออกไปเฮ็ดงานต่างประเทศนั่นเองเนาะค่ะ มันเกิดหยังขึ้น ก็วันเกิดมาแล้วนะคะ มุ้ยบ่แน่ใจว่าเป็นวันเกิดของผัวหรือของเมียนะคะ ตัวนี้ อยากจะแชร์ออกไปทุกคนได้เข้าใจเนาะค่ะ เพราะหยัง ตัวนี้เรื่องสำคัญนะคะ ของคนไทยเรา อย่าตกเป็นเหยื่อเป็นเด็ดขาดเด้อค่ะ ตรงนี้นะคะ เพราะหยัง โดยคำที่ว่าเขามาจกตาเฮา รู้ว่าเฮามักหยังนั่นเองเนาะค่ะ คิดว่าสาวไทยชอบเงินนะคะ บอกตรงโลด คิดว่าน้อยหลายส่ำใดก็เอาเบิดทำนองนี้เนาะค่ะ อ่ะ กรณีนี้มุ้ยก็ได้ไปคุยฮอดบ้านฮอดซองเขาเนาะค่ะ ได้ไปเห็นสภาพทุกอย่าง เพราะว่าในเรื่องการที่เฮาจะรับงานแต่ละเทื่อนี่ เฮาก็ต้องเห็นว่าสถานที่เขาเป็นจั่งใด เฮาต้องได้เฮ็ดหยังแหน่ ไปเป็นจั่งใด หรือว่าเฮาต้องได้ใช้จั่งใดแหน่ น้ำเนิ้มพร้อมบ่ ไฟพร้อมบ่ แก๊สพร้อมบ่ หรือว่าเตาอบมีบ่ นู่นนี่นั่น เฮาก็ต้องไปเบิ่งเนาะค่ะ แล้วบาดนี้สาวสว่างก็ได้เข้าไปเบิ่งคักๆแล้วนะ ก็ได้คุยเรื่องงานขึ้นนะคะ แต่ว่าบ่ทันได้ตกลงราคา เพราะหยัง โดนๆได้มารับงานเทื่อ มุ้ยก็บอกตรงๆว่า เดี๋ยวฉันจะทำราคาอาหารมาให้ ราคาของส่งคุณทีหลัง เพราะว่าช่วง 3-4 ปีนี้ไม่ได้รับงานมาเลย เพราะมันติดโควิดนั่นเอง ทุกคนค่ะ มุ้ยก็เลยเลี่ยงเข้ามาในลักษณะนั้น อีกอย่างหนึ่งเฮาต้องได้มาคำนวณของที่เฮาต้องเฉลี่ยอีกนะคะ ทุกคน คูณสองเข้าไปตัวละนะคะ แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ค่าชั่วโมงเฮาก็ต้องบวกเข้าไป ค่าน้ำมันเฮาก็ต้องบวกเข้าไป แม่นบ่คะ เฮารู้จักของ รู้จักราคาเรียบร้อย เฮาก็ต้องมาเฉลี่ยให้เขา แล้วค่อยไปบอกราคาเขานั่นเองเนาะค่ะ เมื่อวานก็ได้โป๊ะแชะนะคะ ก็ได้พ้อกันกับเขา ถึงเวลาแล้วเนาะ ก็สิได้บอกเขาทำนองนั้นเนาะค่ะ ทุกคนค่ะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นก็ได้ไปคุยกับเขา เขาก็ถามราคา เป็นจั่งใดก็ส่งเมสเสจบอกข่อยแหน่เด้อ ทำนองนี้เนาะค่ะ เขาก็ถามด้วยความที่แบบว่ามีมารยาทอยู่ดอกนะคะ มุ้ยก็ตอบบ่ได้เนาะว่าสิส่งให้ได้ตอนใดนะคะ มุ้ยก็เลยบอกว่าเดี๋ยวสิภายในอาทิตย์นี้สิส่งให้เรียบร้อยเลยนะคะ มุ้ยก็เลยบอกจั่งซี้เนาะค่ะ บาดนี้ ด้วยความที่เฮาซื่อสัตย์นะคะ ทุกคนคะ คิดว่าฝรั่งก็สิคิดในสไตล์เดียวกันกับเฮา ทุกอย่างมันก็แพงไปเบิด โดยเฉพาะอาหารไทยกินแทบจะบ่ได้ลางอย่างนะคะ ทุกคนคะ บาดนี้เฮามา คนที่เขากินอาหารไทยอยู่แล้วนะคะ รสชาติก็ต้องเป็นรสชาติไทยๆ ไม่ถึงกับเผ็ดนะคะ ไม่ถึงกับเผ็ดมาก แต่ขอให้เป็นรสชาติไทย เพราะเขากินอาหารไทยมาจากเมืองไทยเขาสิรู้จักนะคะ แล้วด้วยความที่สาวสว่างที่แบบว่า อะ ถ้าคนเกรดส่ำนี้ เขาบอกง่ายโลด เฮาก็ไปเบิ่งหนึ่ง ทั้งครอบครัว ทั้งเศรษฐกิจของเขาพร้อมนะคะ เฮาก็สิไปเอาสุ่มสี่สุ่มห้าให้เขากินก็บ่ได้ ด้วยทั้งเนื้อ ทั้งปลา ทั้งอิหยังทุกอย่างเลยล่ะ ของสดทุกอย่างมันต้องเกรดดีนะคะ นี่คือส่วนที่เฮาสิต้องเข้าไปในครัวแล้วก็จัดแจงให้เขานั่นเอง แต่บาดนี้ ด้วยคำว่ามุ้ยไปงานขาวดำแล้วไปพ้อกันกับเขา มุ้ยก็เลยได้บอกเขาไปว่าราคาของมันเท่าไหร่เธอ เขาถามเฮาเนาะ เธอเฉลี่ยได้หรือยัง ฉันอยากจะรู้นะ เพราะว่ามันใกล้วันทุเข้ามาทุกทีแล้ว เราก็ต้องได้ดูแผนงานของเราด้วย ทำนองนี้เนาะค่ะ แต่ด้วยความที่สาวสว่างก็คิดว่า เออ เขาคงสิบ่เป็นหยังดอก เพราะว่าเฮาก็คิดตามที่ว่าตอนนี้อิหยังมันเป็นจั่งใด เฮาก็บ่ได้เอาจนแบบโอเวอร์อลังการเนาะค่ะ ก็บอกเขาราคาไปนะคะ โดยที่ว่าเฮารู้จักว่าน้ำมันอิหยังเฮาก็ต้องใช้ แล้วก็การเดินทอกเดินทางแต่ละครั้งเฮาไปซื้อของ เฮาต้องบวกลบคูณหารออกมานะคะทุกคนค่ะ แล้วที่นี่นะ ด้วยความที่เฮาเนาะ ซื่อโดยการที่เฮาอยากจะให้ของที่มีเกรดกับเขา แล้วก็บ่แบบว่าเฮ็ดงานจิกหลิกจอกหลอกนั่นเองเนาะค่ะ ก็บอกเขาไปตามราคาที่เฮาคิดไปเรียบร้อย เขาต้องการเฮ็ด 20 กว่าคน แต่ว่า 20 กว่าคน กว่าคนนั้นบ่ได้นับ เพราะหยังเป็นเด็กน้อย เอาตรงๆ ตายโต 20 คนนี่ล่ะ อาหารจัดแจงไปมีกี่อย่าง ห้าอย่าง รวมเสร็จสรรพเนาะค่ะ บ่แม่นว่าเฮาสิไล่แค่ข้าวกับน้ำจั่งซั้นเด้ เฮาก็ไล่ตั้งแต่อิหยังออเดิร์ฟที่เฮาให้เขานะคะ แล้วก็มีข้าวมีน้ำบ่ มีข้าวบ่ หรือข้าว มีข้าวผัดเสริมบ่ หรือว่าอิหยังที่เขาต้องการเนาะ สิมีแกง แล้วก็ผัดอีกสามอย่างนะคะ นั่นคือเขาต้องการ เฮาก็จัดให้เรียบร้อยทุกคนค่ะ แต่บาดนี้หลังจากงานขาวดำผ่านไป มุ้ยก็ได้ยิงตรงไปเบิ่งของในซูเปอร์มาร์ทนะคะ ไปช็อปใหญ่เลย ช็อปที่แบบว่าราคาเขาตายโตเพื่อสิจัดการเรื่องภาษีพร้อมนะคะ นี่คือเฮาได้กำกับไว้เรียบร้อยแล้วว่ามันคืออิหยังแน่เนาะ เฮาก็ไปสังเกต สังเกตบ่พอ มุ้ยก็เริ่มได้ซื้อของเป็นบางอย่างมาเริ่มสตาร์ทเตรียมพร้อม เพื่อที่สิเฮ็ดเสาร์ที่จะถึงนี้นะคะ บ่คักโลด แต่มันเกิดอิหยังขึ้นบาดหมู่เจ้า เฮาไปเบิ่ง อุ้ย ของมันขึ้นหลายแฮง บางอย่างขึ้นถึง 7 ถึง 8 ยูโรนะคะ มุ้ยก็เลยตกใจว่า เฮ้ย เฮาสิไปบอกเขาโดยตรงแบบว่าของมันนู่นนี่นั่นก็บ่ได้เด้นี่ เฮาก็ได้บอกเขาไปแล้วว่าราคาส่ำนี้แล้ว เฮาต้องเอาตามนี้ ตามเกณฑ์ที่เฮาเคยบอกเขานะคะ ปรากฏว่า มาฮอดบ้านเนาะค่ะ มุ้ยก็ได้แท็ก ได้ส่งข้อความคุยกันกับเขานะคะ คุยภาษาบ้านเขานี่แหละ นู่นนี่นั่นเขียนเข้าไป บอกเขาเรียบร้อยนะ ว่าราคาของต่อคนนะคะ อาหารที่จะกินนะ สี่อย่าง มีข้าว มีผัดไทยอีกต่างหาก จั่งซี้เนาะค่ะ เป็นเขาเอิ้นว่าเมนูกินคู่กับอาหารนะคะ เขาเอิ้นโตที่มากินคู่นั่นเอง ผู้ใดอยากกินข้าวกินไป ผู้ใดอยากกินผัดไทยกินไป จั่งซี้เนาะค่ะ ปรากฏว่ามันเกิดหยังขึ้นหมู่เจ้า ผลตอบรับบอกมา ผู้เมียรับปากไปเนาะค่ะ ผู้เมียนี่เอาคำบอกเฮานี่ไป เอาไปคุยกับแฟนเขานั่นล่ะนะคะ เจ้าของธุรกิจทั้งสองฝ่าย เบิ่งอันนี้สถานการณ์ของคนรวยนะคะ เอามาส่งต่อให้ทุกคนได้ฟังกันคักๆ อย่าคิดว่าคนรวยเขาสิให้โอกาสทุกคนมีหน้ามีตาในสังคมกว่าเขาเองนะคะ อันนี้สิบอกตรงๆโลดเนาะ โดยเฉพาะเจ้าเป็นต่างชาติ เจ้าต้องเข้าใจนะคะว่าบทบาทการใช้ชีวิตนี่เป็นจั่งใดนั่นเองเนาะค่ะ ก็ได้ส่งแท็กไปเรียบร้อยว่าสำหรับต่อหนึ่งคนสิได้กินอิหยังแหน่ ตามมาตรฐานนะคะ ราคาอาหารอยู่ในร้านของเขา อาหารจานหนึ่งนะคะ สิบ่เกือบจะฮอด 20 ยูโรแม่นบ่ สาวสว่างตัดเคิ่ง ตัดเคิ่ง ตัดเคิ่ง คือเอาราคาเคิ่งเบิด ในอาหารที่คนคนหนึ่งสิกินนะคะ ถ้าอาหารสี่อย่างเจ้าก็ตามราคานั่นเลยนะคะ ตามนั่นเลยนะคะ ตัดเคิ่งออกจากร้านอาหาร เพราะหยัง เราไม่ได้ทำงานร้านอาหาร แต่เราสามารถทำเป็นครัวของเราได้ แต่ในเกณฑ์พอสมควรก็คือว่าเฮาหักลบคูณหารออกมาแล้ว ว่าเฮาใช้ระยะเวลาเฮ็ดเท่าใด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่าน้ำมันเฮาเท่าใด ค่าข้าวของเฮาเท่าใด ทุกคนคะ รวมแล้วก็รวมอีกนะคะ แล้วก็ชั่วโมงของเฮาน่ะบวกเข้าไป นี่ล่ะสาวสว่างได้เฉลี่ยให้เขา ผลสุดท้ายคนรวยตอบว่ามันแพง ฉันไม่เอาราคานี้ ฉันขอไม่เอาออเดิร์ฟนะ ฉันไม่เอา ฉันไม่เอาอาหารออเดิร์ฟ ไม่เอาเลย ฉันขอเอาอาหารสี่อย่างที่จะกินคู่กับข้าวกับผัดไทยเป็นพอ บอกเขาจังซี้ทุกคนค่ะ ในราคาอะไร บอกว่าง่าย ถ้าเขาบอกว่า 10 เขาอยากได้แค่ 3 ในราคาที่ 7 ยูโร 50 ทำนองนี้ทุกคนคะ เขาบอกว่า 10 เขาบอกว่า 7 ยูโร 50 ได้บ่ ต่อหัว อีแม่อีพ่อเอ้ย ข่อยไปซื้อของ แล้วบ่ถามข่อยจักเม็ดเลยว่าระยะทางไปซื้อกับข้าวมันเท่าไหร่ แล้วของจากร้านไทยมันเท่าใด ข่อยบ่เคยเข้าใจเลยนะคะ ความคิดของคนที่เขาเป็นนักธุรกิจ มึงไม่คำนวณเอาซะเลยเหรอ นี่คือคำถามนี่ มันปี๊ดขึ้นมาสมองข่อยเลยทุกคน เขาละตอบข่อยอังสิว่า ฉันไม่สามารถรับได้ข้อเสนอนี้ ฉันก็เข้าใจนะว่าเธอทำราคามันถูกต้องแล้ว แล้วคำถามข่อยสิมาถามว่า แล้วทำไมคุณมาถามมาคุยกับฉันอย่างนี้ ทำนองนี้เนาะค่ะ นี่สาวสว่างแบบปี๊ดแตกขึ้นมาทันที บ่ได้รู้เรื่องรู้ราวเลยว่า ราคาภาษงภาษีตอนนี้มันเท่าใด อันเว้าถึง 3-4 ปีที่ผ่านมา ราคาของมันถูก ถูกแฮงอีหลี แต่ปัจจุบันนี้ล่ะ ข่อยเบิดความสิเว้ากับฝรั่งนะคะ อยากจะจัดงานหรูหราหมาเห่านะ แต่บ่กล้าจ่ายนั่นเอง เบิดคำสิเว้าอีหลี นี่พอแล้วก็บ่อยากให้ทุกคนเห็นไปจัดซุ่มสี่ซุ่มห้า ต้องเฉลี่ยนะคะทุกคน ไคแน่แต่สาวสว่างบ่ทันได้สตาร์ท เว้าง่ายโลด ซื้อของมาบางอย่างอยู่ก็จริง แต่บางอย่างนั้นสามารถเก็บฟรีซได้ สามารถใช้จนตลอดชีวิตก็ได้นะคะ อันนี้สาวสว่างบ่ได้เสียใจ แต่เสียใจที่สุดคือว่า คุณเอาส่วนไหนคิด ไปเฉลี่ยได้ยังไง ข้าวของปัจจุบันนี้มันเท่าไหร่ พอบวกภาษงภาษีเท่าไหร่ คุณต้องคิดหน่อยสิ คุณต้องช่วยฉันคิดด้วย บ่แม่นว่าให้คนต่างชาติคือข่อยนี่มาคิดให้เจ้านะคะ ข่อยคิดในราคาของที่ข่อยซื้อมา ข่อยคิดในราคาของที่ข่อยสิเฮ็ด แต่ข่อยถามเจ้าแน่ เป็นหยังถ้าเจ้าต้องการแค่ 7 ยูโร 50 จังซั่น เจ้าคือบ่ไปหาขอทางอื่นโลด บ่คือซั่นก็ไปซื้อเฟรนช์ฟรายหมู่นั้นมากินโลด อยากจะเลี้ยงคนมีหน้ามีตา แต่ว่าบ่กล้า บ่กล้าจ่าย <laughs> บ่กล้าจ่าย สาวสว่างแบบคือสูนแฮงขนาดนะคะ ได้ยินคำนั้นออกมาแล้ว เขามาอธิบายเฮาว่า เธอต้องเข้าใจฉันด้วยนะ พวกเรามีตั้ง 20 ชีวิต แล้วฉันก็ไม่รู้ว่าใครจะกินบ้าง ถามจริงเธอ <laughs> ข่อยออกมาจังซี่เลยเด้ ถามจริงนะ เธอมาบอกฉันเพื่อ ฉันรับงาน เธอบอก 20 คนก็คือ 20 คน เธอบอก 25 ก็คือ 25 แต่ฉันตัดอะไรออก ตัดเด็กออกให้หมด มีเด็กห้าคน ตัดออกให้หมด เพราะว่าฉันรู้อยู่แล้ว เด็กเขาไม่กินเยอะ แล้วเด็กไม่ถึงเกณฑ์ เพื่อจะนับราคาหัวละด้วย นี่คือสาวสว่างได้จัดแจงเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่นี่แหละวงกลมไว้เลยทุกคนค่ะ เธอต้องเข้าใจฉันด้วย พวกฉัน 20 ชีวิตนะ และฉันก็ไม่รู้ว่าเขาจะกินกันหมดไหม หรือใครจะกินอะไรก็ไม่แน่ใจ นี่แหละคือพวกฉันก็เลยไม่รู้ว่าจะเอาราคานี้ไปทำไม แล้วคุณต้องการให้คนไปทำกับข้าวให้คุณได้ยังไง หัวละตามที่คุณต้องการ หาไม่มีแล้วทำไม่ได้ คุณได้แค่อาหารหนึ่งอย่าง ข้าวหนึ่งกล่อง คุณจะเอาไหม เชื่อโลดร้อยทั้งร้อยบ่เอา เพราะว่าเขาตัดสินใจเขาอยากได้บุฟเฟ่ต์ไปกินนะคะ คือคนนี้แลกคนนั้นกินอย่างซี้เนาะค่ะ แต่ว่าเขาบ่ซื้อข้าวกล่องไปวางไว้ นั่นคือหน้าตานะคะ ทุกคนค่ะ เว้าก็เว้าโลดว่าเฮานะคะ เหนียวสุดเหนียวแล้ว คนไทยยังมีน้ำใจ เหนียวสุดเหนียวแล้ว คนไทยยังรู้สึกว่าเข้าร้านอาหาร ไปกินร้านอาหาร แต่ว่าเวลาจัดการจัดงาน เฮาก็รู้จักว่า <coughs> ราคาการงานมันเท่าใด เฮาต้องจ่าย ถามจริง เวลาคุณไปซื้อกับข้าว ถ้ากับข้าวมันแพง คุณกินไปครึ่งทางแล้ว คุณจะบอกว่าแบ่งครึ่งได้ไหม ฉันจะเอาแค่นี้ ฉันต้องการกินแค่นี้ ครึ่งนี้ฉันกินไม่หมด เธอคิดราคาแค่นี้ให้ฉันได้ไหมอะ กล้าอยู่บ่ทุกคนคะ นี่ละสาวสว่างไปหมู่บ้านเนี่ย เว้าง่ายโลด กลับขึ้นมาจากช็อปเรียบร้อย ไปสำรวจข้าวของมา มาลงราคาให้เขา ตอบโจทย์เขาไป ปรากฏว่าสาวสว่างราคาที่ตั้งกำหนดไว้แบบว่าบ่หลายบ่น้อยแล้วนะคะ ตกลงสาวสว่างบ่รับ เพราะหยัง เพราะว่าถ้าเจ้าไปรับส่ำนี้นะ งานปรากฏออกมานะคะ 25 ยูโรต่อคน ทำนองนี้ทุกคนค่ะ มุ้ยเบิดคำสิเว้านะคะ <laughs> เบิดคำสิเว้า อาหารไทยมันบ่แม่นถูกๆ เนื้อมันก็แพง ปลาก็แพง หมูเห็ดเป็ดไก่แพงเบิดทุกอย่าง ข้อยก็เลยบ่รับดีกว่า ตัดสินใจบ่รับ อยากได้หน้าแต่ไม่มั่นนะคะ ไม่มั่นกับการจ่ายเงิน ข้อยก็เลยบอกเลย นี่คือเป็นอุทาหรณ์สอนใจนะคะ ทุกคนคะ ถ้าจะรับงานชิ้นไหนก็ตามนะคะ ให้เคลียร์หนึ่งกับอาหารที่เฮาสิเฮ็ด สอง ราคานะคะ ต้องเจาะจงไปเลยว่าเท่าใดนะ บอกเลยว่าต้องดูป้ายราคาอาหารนะคะ ทุกอย่างเลยที่เจ้าสิเอาเข้ามา เพื่อที่จะมาปรุงอาหาร เพื่อที่จะเอาไปขายต่อนั่นเอง ราคาของเท่าไหร่ ราคาน้ำมัน การเดินทางเท่าไหร่ เวลาทำเท่าไหร่ บวกคำนวณเข้าไปพร้อม ค่าน้ำค่าไฟเจ้าสิบ่ให้ข้อยเสียจักบาทจักสตางค์เลยบ่ หรือว่าเจ้าต้องการอาหารฟรีๆ ไปกินแล้วก็นั่งชิลๆ แบบจิบไวน์นิดๆ ไปชม แบบว่าอะไรก็อร่อย แต่ว่าของที่ได้คือแสนถูกมากเลย มึงโง่ มึงทำให้กู ทำนองนั้นนะคะ บ่อยากได้คำนั้นนะคะ จะบอกว่าขอบคุณบ่ ข้อยก็บ่อยากว่าจั่งนั้นเลยนะคะ เพราะว่าข้อยยินแล้วนะก็คือแบบ เหมือนกับเขาสิขอเฮาเลยนะ ถามแน่แต่ขนาดข้อยมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศเขา ข้อยบ่สามารถขอแน่ ขอลดหย่อนภาษีแน่ ข้อยบ่เคยได้นะคะ ทุกคนคะ มีแต่เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น ข้อยเบิดคำสิเว้านะ ถ้าข้อยยินจุดนี้แล้ว ทุกคน นี่คือประวัตินะคะ ประวัติเมื่อวานนี้เลยโดยตรงนะ ประสบการณ์ดีๆ เอามาแจกกันเลยนะ ผู้ใดนะคะ ถ้าสิรับงานนะ ต้องเฉลี่ยดีๆ แบบว่าต้องเว้าให้โจ๊ะแจ้งนะคะ ว่าเท่าใดเป็นจั่งใด สาวสว่างนี่คือเริ่มต้นสตาร์ท คือเฮาต้องมาเคลียร์ของก่อน ก่อนเฮาสิตกลงราคากันเอง แต่เขาก็บ่บอกเฮาได้ว่าเขาต้องการราคาเท่าใด เขาบ่ได้บอกเฮาตั้งแต่เริ่มต้น นี่ก็คือข้อผิดพลาดในการพูดคุยกันนะคะ ทุกคนคะ นี่ล่ะชีวิตเมียฝรั่งทุกคนคะ อย่าคิดว่ามันสิแน่นอนเสมอไป เขาคิดว่าเฮาบ่รู้อีหยังทั้งสิ้น ฉันให้คุณ 10 คุณก็ต้องเอาแค่ 10 ไม่ได้ค่ะ ถ้าเฮ็ดนะคะ ทุกคนต้องบอกเขาไปตามนั้น รับเงินมาเป๊ะๆ นะ อย่าบอกว่าจ่ายครึ่ง เอาอีกครึ่งหนึ่งทีหลัง อย่าเอาเด้อ สิบอกโลด เพราะหยัง เพราะเดี๋ยวสิเกิดปัญหานำคุณ จั่งใดก็ตามนะคะ ประสบการณ์ตัวนี้เอามาแชร์แบ่งปันกันเนาะค่ะ บ่อยากให้พี่น้องทุกคนนะคะ ที่เฮ็ดงานอยู่ต่างแดน หรืออยากจะเป็นแม่ค้าแบบสไตล์ของสาวสว่าง ไปรับจ็อบข้างนอก เพื่อจะหารายได้เล็กๆ น้อยๆ เข้ากระเป๋า เพื่อจะมาจุนเจือตัวเอง ที่เหลือเฮ็ดหยังก็แล้วแต่ อังซี้เนาะค่ะ แล้วข้อสำคัญนะคะ ไม่ได้รับบ่อย เพราะหยัง นี่ละ ช่วงนี้เฮาก็ดูแลสุขภาพเจ้าของ และบังเอิญเจอเคสนี้แล้วสาวสว่างก็เลยว่าอาจจะบ่รับตลอดไปก็ได้ บ่แน่นะคะ เพราะหยัง เบื่อฝรั่งในเคสนี้ เบื่อแฮงขนาด เบื่อคนรวยที่บ่รู้จักว่าเปิดโอกาสให้คนที่เขาทำมาหากิน ได้ทำมาหากินอย่างที่ถูกต้อง แล้วก็เบิ่งว่าเขาใช้จ่ายจั่งใด เขาจ่ายภาษีบ่ ให้เบิ่งจั่งซี้แน่ อันนี้ข้อยบ่ได้ไปขอเด้ทุกคน ไปร้านไทยข้อยก็ไปซื้อเขา เขาก็เสียภาษี รู้อยู่บ่ บวกภาษีเข้าไป 20 23 เปอร์เซ็นต์นะคะทุกคน 20 23 เปอร์เซ็นต์ บางทีเนาะ ข้อยบ่แน่ใจว่าตอนนี้เขาบวกเข้าไปจักเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะทุกคนค่ะ อันนี้มุ้ยบ่ชัวร์ก็เลยบ่กล้าเว้านะคะ นี่แหละคือข้อสำคัญในการที่เฮามาใช้ชีวิตทางนี้ อย่าให้เขาดูถูกเฮาได้ อย่าให้เขาบอกว่าเฮาบ่เอาส่ำนี้ก็คือเอาส่ำนี้ อย่า มาตรการยังไงก็เอาตามนั้นนะคะ แล้วข้าวของเฮาซื้อมาจั่งใด เฮาก็ต้องเฉลี่ยตามกฎที่เขาเฮ็ดมา บ่แม่นทันได้ทันว่า เออ ทำได้แค่นี้ก็เอา เอา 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 บ่นะคะทุกคน เฮาใช้สติปัญญาเฮาหลายๆ เวลาเฮาใส่เฮ็ด เฮาสิเฮ็ดจั่งซี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วมันเอาเปรียบเฮาแทบตายอีหลี จั่งใดก็ตามนะคะ ฝากไว้เป็นกำลังใจแหน่เด้อ ถ้าผู้ใดมักชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้สาวสว่าง แล้วก็เพื่อบ่อยากให้พลาดคลิปถัดไปนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พร้อมเด้อค่ะ จั่งใดก็ตามนะคะ รักษาสุขภาพตัวเองเนาะ ยังฮักยังแพงกันคือเก่านะคะ เบิ่งเจ้าของดีๆ แล้วก็เบิ่งคนที่เฮาฮักไว้นำเด้อจ้ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สาวสว่างต้องขอตัวลาแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ